สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2564 ครับ กระแสโควิดก็กำลังมาแฮง ในช่วงนี้ผมก็อยากฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องผู้ใกล้ชิดกับผม ในช่วงระหว่างวันที่ 8 ที่ 9 นะครับ ที่มีงานเลี้ยง มีการกินเหล้า มีการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้อยู่เฮือนของผม ช่วงวันที่ 8 ที่ 9 นะครับ ช่วงประมาณวันพุธพฤหัสที่ผ่านมา ก็ให้สังเกตเจ้าของนะครับ ก็ให้สังเกตเจ้าของอยู่บ้าน เหตุการณ์นี้ผมก็บ่อยากให้มันเกิดครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ผมก็รับบ่ได้คือกัน ผมก็พยายามเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ ก็ขอแจ้งไปยังผู้เกี่ยวข้องนะครับ ผู้ใกล้ชิดกับผมในช่วงระหว่างวันที่ 7 ที่ 8 เป็นช่วงที่ผมคิดว่าเป็นช่วงสำคัญ ก็ให้สังเกตเจ้าของอยู่บ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นเกิบผม ให้เอาเกิบมาคืนผมแหน่ ตอนนี้เกิบผมเสียครับ เหลือข้างเดียว เบิดปัญญาครับ สิใส่ไปไสก็บ่ได้ครับ เอามาคืนแหน่เด้อ ผู้ใดหลง ผู้ใดเมาแล้วหลงเกิบ เอาแค่นี้แหละพี่น้อง ฝากไว้